อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
มีบาลีในทางพุทธศาสนาว่าอัฏฐาสิเม อากาสิเมยาติมิตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุเพกตะมนุสลัง แปลถอดความว่าเมื่อหัวระลึก ถึงบุคคลที่รักบุคคลที่เอื้ออาทร จากไปแล้วเราก็มีความระลึกถึงผูกพันไปให้ เช่นคณะสงฆ์ในเขตสัมพันธวงศ์ อดีตเจ้าวาดวัดชัยชนะสงคราม พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิริยะสุนทร ยิน ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาด อดีตเจ้าคณะเขต สัมพันธวงศ์และอดีต รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านมีอายุ90กว่าแล้ว ถึงแก่มรณภาพไป วันนี้เป็นวัน เขาเรียกว่าเป็นวันอัญเชิญศพ บำเพ็ญกุศลดังกล่าว โดยมีพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ มาร่วม บังสกุล หีบศพ เพื่อประกอบการในการบำเพ็ญกุศลดังกล่าว ท่านเจ้าคุณพระศรีรัตนวิมล ท่านเป็นพระเด็ก เป็นพระหนุ่ม ที่มีความคิดกว้างไกล กะทำงานนี้ให้ ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะว่าท่าน มีมาตุภูมิเดียวกัน จังหวัดเพชรบุรี เชื่อมั่น ศรัทธาและจริงใจดังกล่าว หลวงพ่อยิน เป็นพระ ที่เดินทางมาจากโน้น จังหวัดเพชรบุรี มาเรียน นักธรรมเรียนบาลีได้เปรียญธรรม5ประโยค หลังจากนั้นก็เรียนมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จบปริญญาตรี และนอกจากนี้ ท่านก็ รับหน้าที่เป็นอาจารย์สอน รับหน้าที่ดูแลมาเรื่อย จนกระทั่งเป็นคณบดี เป็น รองอธิการบดี และเป็นรักษาการอธิการบดี มายาวนานพอสมควร ในการนี้ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะ เป็นที่รัก เป็นที่เคารพเพราะท่านยิ้มง่ายใจดี มีเมตตาไม่ริษยาใครเป็นผู้ให้เสมอ ความเป็นผู้ยิ้มง่าย ความเป็นผู้ใจดีความเป็นผู้มีเมตตาความเป็นผู้ไม่ริษยาใคร ก่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่กับ ทุกหน่วยงาน และทุกคนที่เข้าหากลายเป็นความสุข สร้างวัดให้สวยงาม สร้างวัดให้เป็นระเบียบ สร้างวัดให้เรียบร้อย และทุกอย่างเกิดขึ้น เพราะความตั้งใจจริงของท่านทั้งหลาย และหลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้จะวันเป็นวัดพระราชทานเพลิงศพดังกล่าว ขอบุญที่คณะศิษยานุศิษย์ ขอบุญที่คณะสงฆ์ เขตสัมพันธวงศ์ ขอบุญที่คณะสงฆ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอบุญที่ญาติโยมชาวเขตสัมพันธวงศ์อยู่ใกล้ๆที่ได้มีโอกาสตั้งใจ สร้างบุญกุศลไปให้ท่าน ในการสวดพระอภิธรรม นับแต่ท่านมรณภาพมาเป็นระยะเวลายาวนาน นับได้100วันดังกล่าว ขอบุญดังกล่าวนั้นจะเกิดขึ้นแด่พระเดชพระคุณ อยู่ณสถานที่ใดขอได้โปรดรู้ว่า พระเดชพระคุณเป็นที่รัก พระเดชพระคุณเป็นแบบอย่าง พระเดชพระคุณเป็นแบบฉบับ และเป็นที่มาของความศรัทธา ดังกล่าวแล้วขออนุโมทนานะ